มากินเขาน้ำกันเด้ออาย ขอแล้วคนในทั่วแ์แงงจะกลัวเพียงหน้าโคกปากุงตำบักุ้งใส่ผู้ดองและปลาแดกตวงเมื่อนี้เพิ่นพวงติ้งปลาดุกกบลงพ